ครับ อยู่ไฮ่ครับ <coughs> มาหากินของสูงครับ นี่ครับ มาฮอดแล้วครับ มาหากินของสูงพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นได กับบ้านชัยภูมิครับ มาหากินของสูงครับ อันนี้เป็นฝายเก็บน้ำครับ โอ้ ปลาค่อตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง บัวเหลืองครับ นี่สีเหลืองพี่น้อง สีเหลือง สวยปะครับ ตะกี้อยู่บ้านกะยามมื้อคืนกะสิมาหาสักปลานำฝั่งซี้แหละครับ ก็พอได้กินครับพี่น้อง มาหาสักปลานำฝั่งครับ นี่ครับ พื้นที่ไฮ่เจ้าของครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาแหย่ไข่มดแดงต่อครับ เดี๋ยวได้บ่ได้จั่งใด เดี๋ยวอีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกเที่ยนึงครับ